คลิปนี้ต้องให้เครดิตหนูดีนะครับนี่หนูดีตากล้องบ่นบอกว่าอยากกินหมูกระทะพี่เขาก็เลยโอนเงินมาช่วย ห้าพัน บาทอุ้ย
โอนมาค่ะ โอนไวใจดีมาก
<laughs> หนูดีนี่ตัวต้นเรื่องครับผมตัวต้นเรื่องโอเคหมดแล้วครับ เออหนูอะไร ไม่หนูเล่นตำแหน่งอะไรครูครูจำไม่ได้จริงๆว่าหนูเล่นตำแหน่งอะไรในวงทุ่ง
พี่บอล
ครับผมสวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel อ่าตอนนี้อยู่กับทีมงานวงดนตรีลูกทุ่งประถมอินดี้นะครับผมอ่าคลิปนี้ก็มีผู้สนับสนุนนะครับพี่เขาสนับสนุนมาตั้งแต่นู้นเลยตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่พวกเราซ้อมกันหนักๆนะนะมีคนบ่นนะต้องต้องให้เครดิตเขาไม่รู้ใครบ่นบอกว่าอยากกินหมูกระทะ ใครวะ <laughs> อ่าคลิปนี้ต้องให้เครดิตหนูดีนะครับนี่หนูดีตากล้องนะครับนะบ่นบอกว่าอยากกินหมูกระทะพี่เขาก็เลยแบบโอนเงินมาช่วยนะมาสนับสนุนค่าหมูกระทะนะครับจำนวน ห้าพัน บาทอุ้ย อ่าและผู้ที่สนับสนุนพวกเรามาในครั้งนี้ก็คือคุณชัยสิทธิ์นะครับผมชัยสิทธิ์ลักกุศลนะครับนะไม่ทราบว่าจากกรุงเทพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับขอบคุณพี่ชัยสิทธิ์ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่ชัยสิทธิ์บอกว่านะสนองกิเลสหนูดีหน่อยหนูดีอยากกินไอหมูกระทะก็เลยโอนเงินมาช่วยแต่ว่าแต่ว่าครับผมช่วงนั้นพวกเราก็ซ้อมหนักเนาะช่วงนั้นพวกเราก็ซ้อมหนักแล้วก็เวลาส่วนใหญ่ก็ใช้หมดไปกับการซ้อมแล้วก็ไม่มีเวลามานั่งกินแบบนี้สักทีหนึ่งนะเสาร์อาทิตย์เมื่อก่อนมีเวลาที่เราว่างเราก็จะมากินนัดกันกินเสาร์อาทิตย์แต่เสาร์อาทิตย์มันก็ไม่ว่างครับเสาร์อาทิตย์ก็ทำอะไร ออกงานแตรวงครับผมช่วงนี้งานแตรวงเยอะนะเวลาที่จะมาสังสรรค์แบบนี้พวกเราก็เลยไม่ค่อยมีนะครับก็เลยอ่ะ เลื่อนมาเรื่อยๆคุณหมูก็หาเวลามาเรื่อยๆนะแต่ก็ไม่มีนะครับวันนี้มาใช้หนี้พี่ชัยสิทธิ์แล้วครับผมนี่เลย เค เอฟ ซี เลี้ยง เค เอฟ ซี ทั้งวงวง และไม่ได้เลี้ยงแค่นักดนตรีนะเลี้ยงแดนเซอร์ด้วยนะครับทั้งวงวันนี้ของเรามีสี่สิบคนนะครับผมก็เลยอ่ะเป็น เค เอฟ ซี ดีกว่านะครับของเราก็กลัวเด็กทะเลาะกันทีแรกว่าจะเอาเป็นกระปุกใหญ่ๆมาไอ้ถังใหญ่ๆนะเอามาให้มันแบ่งกันกินน่าจะได้เยอะกว่านะแต่ว่ากลัวทะเลาะกันพวกเราชอบกัดกันเป็นเรื่องธรรมดา เออก็เลยอ่ะเดี๋ยวเอาคนละกล่องดีกว่านะครับนี่วันนี้ก็เลยได้ เค เอฟ ซี มาส่งแล้วนะครับผมนะก็เขาไม่ เค เอฟ ซี ไม่ได้สนับสนุนนะ เฮ้ยคนดังนี่หว่าโอ้โหเพิ่งเห็นหนูอยู่ในวงลูกทุ่งด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อุ้ยคนดังประจำวง ตัวตึงคนใหม่นะครับผมเข้ามาที่หลังเขาดังกว่าพวกเราอีกว่า ให้เขานะเออ
พักเดียวเดี๋ยวก็ดัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าน้องแบบนี้ได้ไง
คงไม่เหมือนคุณมั้ง
อ่าอ่ะต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตัวต้นเรื่องเขาแกะนะครับหนูลองแกะดูข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้จะเหมือนกันทุกชุดนะ อุ้ยมีอะไรบ้างอ่ะคุณไม่รู้จัก
หนูก็ไม่รู้จักค่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญด้าน เค เอฟ ซี คุณครับผู้เชี่ยวชาญด้านด้าน เค เอฟ ซี คุณดูครับข้างในมีอะไรบ้างครับ
อันนี้มีอะไรวะ วิงแซบอันนี้อะไรอ่ะ
ไก่ทอดเอาไก่ทอด เอาเอาตามจริงตามตามภาษาครูที่ไม่ค่อยกิน เค เอฟ ซี นะครูจะมองว่าอันเนี้ยไก่ทอดอันเนี้ยไก่ทอดอันเนี้ยไก่ทอด รู้แค่นั้นแหละ เออแต่เด็กๆเขาจะรู้นะ
ไก่เผ็ด
อืม อ่าโอเคกล่องนี้ยกให้เก้าไปเลยนะครับ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวจะแจกกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ชั่วโมงชุมนุมนะอ่าทีมงานของดุริยางค์เขาก็ออกไปซ้อมข้างนอกนะครับก็เห็นใจพวกเขานะครับไม่มีคนเลี้ยงสักที นะถ้าใครอยากเลี้ยงทีมงานดุริยางค์ทำไงดีครับ อะไรนะอะไรนะ
โอนมาค่ะ โอนไวใจดีมาก
<laughs> ก็ทีมงานดุริยางค์ก็ของเราถ้ารวมพวกนี้ด้วยก็สี่สิบห้าสิบคนเมื่อเช้าเมื่อเช้าคุณนับได้ห้าสิบกว่าคนที่มานะของเรายังมีอีกสองภารกิจนะครับก็คือกุนกุนกุยชุยก็คือกีฬากีฬากลุ่มกีฬากลุ่มอำเภอนี่แหละมีของอนุบาล วันที่สิบสี่กีฬากลุ่มอนุบาลแล้วก็วันที่สิบเก้ากีฬากลุ่มกลุ่มใหญ่เลยกีฬากลุ่มประถมนะครับพวกเขาก็ต้องไปทำหน้าที่เปิดกีฬานะครับซึ่งปีนี้ก็ก็ผอ.โรงเรียนเราเป็นประธานกลุ่มนะผอ.ก็เลยมีอำนาจต่อรองว่าเอ้ยต้องเอาวงโรงเรียนฉันมาสิผอ.ก็เลยอ่ะเอาพวกเราไปดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวแจกกันเลยปามขอบคุณพี่ชัยสิทธิ์ด้วยนะครับพี่ชัยสิทธิ์ก็ ใจดีมากๆเลยนะครับ เม เฮ้ยเรียกชื่อถูกเว้ย ซึม นี่อย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวเก็บไว้กินตอนเย็นนะ ไหล ไหลอยากได้อะไรนะลูก
อยากได้แซกค่ะ
อยากได้แซกครับผมไม่มีผู้สนับสนุนหรอกมิน เนี่ยครูจำได้แล้วเมกับมินจะหน้าต่างกัน
เห็นไหมคุณหนูบอกแล้ว
อ่า
มันหน้าต่าง
หนูดีนี่ตัวต้นเรื่องครับผมตัวต้นเรื่อง แล้วก็อันนี้อ่า แพทนะครับแพทได้ข่าวว่าแพทเป็นอะไรนะ
กระดูกคด
กระดูกคดนี่เหมือนเหมือนพี่แก้มเกตเลยพี่แก้มเกตไปผ่าตัดมา เจ็บด้วย ร้องโอยโอยด้วย เออนอนโรงพยาบาลสามเดือนเออแต่พี่พี่แก้มเกตกระดูกคดแบบนี้ เออคดแบบนี้เลย ของของแพทไม่รู้เป็นแบบไหนนะ
ของแม่มันตรงแล้วมันก็
เออเอาดอมดอมแม่ด่านะครับผม เออช่วงนี้แม่ดอมก็จะ hardcore หน่อยนะเพราะว่า อีฟนะครับอีฟ และก็นักร้องของเราโอนปอนนะครับโอปอช่วงนี้ก็กำลังจะมีผลงานนะผลงานโมโซแบนเนาะโอปอมาเฝ้าครูทุกวันไม่เคยได้ร้องเลย <laughs> เป็นตากล้องให้ไอ้นี่ตลอดครับผมเออโอปอเขาเป็นตากล้องเขาถ่ายอุ้ยโทษโทษโอปอ โอปอเขาถ่ายคลิปดีนะอ่ะ คุณจรันนะครับผมไอโน้ตครับผม แล้วก็น้องเจเจ เอออันนี้พิธีกรของเรานะครับน้องดีม แล้วก็กระถินนะครับผม โอเคหมดแล้วครับ เออก็ที่เหลือยี่สิบกล่องเราก็จะไปให้แดนเซอร์เนาะ ให้ให้แดนเซอร์อ่าทุกคนเก็บเดี๋ยวให้เขียนชื่ออ่าเขียนชื่อแล้วก็เรียงไว้นี่เลยยังไม่ให้กินเลิกเรียนค่อยมาเอา เลิกเรียนปุ๊บเพลงมาร์ชขึ้นปั๊บมาหยิบเอาเลยโอเคป่ะ
โอเคค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้เขียนชื่อนะครับอ่าโอเคเอาไว้แค่นี้ขอบคุณพี่ชัยสิทธิ์มากๆครับผมขอบคุณครับและ
ขอบคุณค่ะ
และคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ แหวบอ่ะเขียนชื่อได้เลยปากกาอยู่ในนั้นแล้วก็เอาวางไว้บนนู้นนะข้างๆพระน่ะ เอาปากไม่ปากกาปากกาใหญ่ไม่เอาไม่เอาปากกาเล็กเดี๋ยวหยิบผิดเดี๋ยวมีปัญหาอีกอะไร
อันนี้
หนูอะไร
หนู
ไม่หนูเล่นตำแหน่งอะไรครูครูจำไม่ได้จริงๆว่าหนูเล่นตำแหน่งอะไรในวงทุ่ง
พี่บอลครู
บอดอะไรมีแต่พี่ดาเล่น ไหนหลักฐานนะหลักฐานวิดีโอก็ไม่ได้ลงวิดีโอไม่เคยอัพสักสักคลิปหนึ่งเออ ไอเอาปากกาใหญ่ปากกาเมจิกเขียนไม่เอาไม่เอาดินสอเล็กเดี๋ยวหยิบผิดกันไปโวยวายกันอีกนี่ เมจิกอยู่ไหน เมจิกอยู่น่าจะอยู่นู่นแหละอยู่ตรงนู้นน่ะเอาเอามาเขียนเขียนแล้วก็ไปซ้อมใครเป็นพยานให้เราได้ น้องเขาเล่นจริงป่ะครูไม่เคยเห็นหน้าเลย ไม่รู้
จากน้องไม่เคยเห็นหน้าน้องมาก่อนเลย
ไม่เคยเห็นเนี่ยก็พี่เขาก็ไม่เคยเห็นนะเอาจริง เออ เอางี้ดีกว่า ไม่ไม่รู้ฝนตัวจริงป่ะฝนตัวจริงต้องมีมุก เออ ฝนตัวจริงต้องมีมุก ถ้าถ้าไม่มีมุกแสดงว่าไม่ใช่ฝน เออ ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมของเราไม่ไม่ไม่เคยเตรียม นึกจะสดก็สดเลย อ่าเขียนชื่อนะอย่าหยิบผิดนะเดี๋ยวเลิกเรียนมาก็หยิบไปเลย นี่น้องเจเจนะครับอยู่แค่ป สี่โอ้โหได้อยู่วงทุ่งแล้วนะ โอ้โหได้อยู่นี่ได้อยู่วงไอ้นี่ด้วยได้อยู่แตรวงด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเขา เกือบเตะแล้วลูกปิงปอง เออเอาวางไว้นู่นเลย เขียนยัง เออวางไว้เลยเดี๋ยวเลิกเรียนค่อยมาเอาไม่ต้องทับกันก็ได้จะได้หาง่ายๆเลิกเรียนเพลงมาร์ชขึ้นปุ๊บอนุญาตให้หยิบเลย เออแต่ไม่ ไม่ไม่รับฟ้องนะว่าของผมหายอะไรเงี้ยเออไม่รับฟ้อง นี่ครับของเรากฎระเบียบค่อนข้างเข้มงวดนิดนึงนะครับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงชุมนุมเราก็ต้องซ้อมนะเราจะไม่ให้เด็กๆกินแบบสเปะสปะนะเพราะว่า เดี๋ยวกินให้น้องๆอ่าดุริยางค์เขาเห็นเขากลืนน้ำลายบาปอีกไอ้หนูดีเนี่ยตัวต้นเหตุตัวต้นเรื่องบาปอีก อ่ะเอาว่าใครอยากจะเลี้ยงทีมดุริยางค์ด้วยก็ทั้งหมดห้าสิบคนนะครับ ทำไงดีครับใครอยากเลี้ยงทีมดุริยางค์
โอนมาค่ะ โอนมาค่ะ
เออโอนนะครับ บัญชีเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากเลี้ยงจริงก็ทักมาที่หลังที่เพจก็ได้เนาะที่เพจเดี๋ยวครูหมูส่งเลขบัญชีให้ท่านก็จะได้นะโอนมาช่วยนะครับสนับสนุน นะ อะไรฝน เนี่ยยังไม่ไปอีก ไอ้วงลูกทุ่งตัวปลอม
มัน
มันอะไร อ้าวถ้า ถ้ามีมุกถึงจะให้ เร็วๆรออยู่เนี่ยรอหนึ่งมุก <laughs>
ปลาอะไรปีนต้นไม้ได้
ปลาปรากฏว่ามันเป็นลิงอีกแล้ว
เออใช่คือนั่นแหละ ครูคะครูคะปีอะไรชงกาแฟเก่งคะ
ปีอะไรชงกาแฟเก่งโหยากเลยปีจอ
ไม่ใช่ค่ะ
ปีจอหมา ชงไม่ได้หมาปีชวดหนู
ไม่ใช่ค่ะ
ฉลูวัว
ไม่ใช่ค่ะ
ปีมะโรงปีมะโรง
ไม่ใช่ค่ะ
ปีเถาะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่ยอม
ปีชงแพ้
<laughs> โอเคอ่ะรับไป